อาหาร ให้พรก็ค่อยทำนะ วันนี้ก็จะเป็นวันสำคัญในพุทธศาสนาของเรา เพราะเป็นวัน อัฐมีวันที่ ถวาย บรมศพขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราหลังจาก วันวิสาขบูชาไป8 วันนะ ไปวันที่7เนี่ยก็จะถวายเป็นวันอัฐมี นะส่วนมากถ้าเราไม่ สนใจก็ไม่รู้เรื่องนะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญ ที่สุดในทางพุทธศาสนาและลึกถึงว่า เป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเมื่อปรินิพพานแล้ว ก็ จำเป็นจะต้อง ถวายพระเพลิง นะถวายเพลิงศพขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ถ้าเราไปประเทศอินเดียทุกวันนี้ก็จะ ที่ตรงนั้นก็จะเป็น เรียกว่าเมืองกาเซียนะถ้าจำไม่ผิดนะ เมืองกาเซียเป็นเมืองที่พุทธเจ้า มา ตรงนั้นนะ ถ้าเราไปเจอทีนี้ ใน ที่ปรินิพพานที่เมือง อะไรที่เราที่ไปไหว้กันนะที่ถวายพระเพลิงนะ ต้นลังทั้งคู่นะ เมือง กุสินารายนะ กุสินารายนะ เคยไปนะพอไปแล้วก็ไปลงอุโบสถที่ตรงนั้นเนี่ย ก็มาพิจารณาอยู่ ไปเจอเราก็สมัยเป็นเด็ก ก็เจอแต่ว่าพระพุทธเจ้า ปรินิพพานใต้ ต้นลังทั้งคู่ทีนี้ก็อยากจะไปดูต้นลัง เป็นลังมันจะเป็นเหมือนประเทศไทยหรือเปล่าเนี่ยพอไปที่ไหนได้ โยมที่พาไปเนี่ยที่วัด นั้นนะโยมที่เป็น มัคคุเทศก์เนี่ยก็เราก็ไหนต้นลังนั้น ที่ปรินิพพาน โยมก็พูดไม่ดีทีนี้เราก็พิจารณาดู ที่ไหนต้นสาระ โยมก็พูดว่าต้นไร้สาระ <laughs> เอ๊ะทำไมไปพูดอย่างนั้นเนาะแทนที่จะพูดต้นสาระที่เราต้องการอยากจะดูนะเขาบอกต้นไร้สาระเขา <laughs> ทำไมพูดอย่างนั้นขนาดเป็นด็อกเตอร์นะก็เลยบอกว่า ไร้สาระก็ตามแต่เราอยากจะมาดู ว่ามันเป็นยังไง ที่พระพุทธองค์ทรงปรินิพพานที่ต้นลังทั้งคู่นี่ครับพอไป ก็เกิดความสลดใจก็เห็นก่อนที่เราจะเข้าไปถึงตรงสถานที่ตรงนั้นนะ ก็จะมีพุทธรูป ถ้าท่านไปประเทศอินเดียก็จะเห็นว่าห่างไปสักหน่อยหนึ่งก็จะ เป็นที่พุทธรูป เป็นพุทธรูปที่พระองค์ทรงนั่งแล้วก็กัด พระทน เรียกว่าฟันเนี่ยนะ กัดแบบว่ามัน คือมันเจ็บปวดมากเลยแหละพระองค์ทรง ไปตรงนั้นไปเห็นก็เกิดความสลดใจขึ้นมา กว่าพระองค์จะ พิจารณาได้นี่ มากนะมาที่ตรงนั้นนะ ก็เป็นวันทีนี้ก็เลยเมื่อวานก็เลยเทศบอกว่า เป็นวันที่พระองค์ ทรงปรินิพพานแล้วก็ ทาง ฝ่ายราชอาณาจักรเขาก็จัดแบบอย่างดีเลยนะ เป็นที่ถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้านะ ที่เราอ่านพุทธประวัติก็จะเห็นว่ามีอะไรบ้าง ถ้าเราไปก็จะเห็นว่า เป็นกอง เป็นภูเขานะเป็นลูกภูเขาเป็นดินนะสูงใหญ่เลยทุกวันนี้ แต่ก่อนเป็นกลางทุ่งนะแต่ทุกวันนี้บ้านเรือนเขาก็เข้ามาอีก ไปกับ หลวงพ่อวัดพระรามเก้าเนี่ยท่านก็บอกว่าอ้าวพวกเราเจริญพุทธมนต์สวดมนต์นะสวด พวกอาทิตย์อานัตไปทางนั้นแหละ เสร็จแล้วก็ พอสวดพุทธมนต์เสร็จแล้วให้พากันนั่งภาวนา ก็นั่งตรงนั้นแหละประมาณ6 โมงเย็นนี่ มันสถานที่ดีมากเลย พอ นั่งภาวนาเข้าไปจิตก็สงบทีนี้ไม่ใช่ว่าภาวนาเก่งนะจิตสงบ ก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเห็นเป็นภาพขึ้นมา ภาพขึ้นมาด้านนี้เป็นมหากษัตริย์พวกกษัตริย์ข้าราชการต่างๆเต็มไปหมดเลย ด้านนี้เป็นพระภิกษุสงฆ์ เต็มไปหมดด้านนี้ก็เป็นประชาชน ไฟก็ลุกโหมขึ้นมา ในสถานที่ตรงนั้นเราก็รู้สึกว่า อยู่ตรงนั้นด้วยเหมือนกันปรากฏว่าอยู่ ยืนดูอยู่ว่าเอ๊ะเราเป็นอะไรเนาะเป็นพระหรือเป็นโยมเนาะ ภาพก็ชัดขึ้นแต่ว่า กลิ่นของไม้จันทน์นี่หอมฟุ้งเลยเนี่ย เต็มมาหมดเลยในขณะที่นั่งภาวนาเนี่ยกลิ่นดอกไม้จันทน์หอมขึ้นมาเอ๊ะเราเป็นอะไรนะที่มาอยู่ตรงนี้ด้วยนี่ สมัยพระพุทธกาลเนี่ยเป็นโยมหรือเป็นพระเนาะปรากฏว่ากำลังภาพกำลังชัดขึ้นชัดขึ้น ท่านเจ้าคุณวัดพระรามเก้าท่านก็เลยบอกว่า หมดเวลาพอหมดเวลาก็ออกมาออกจากสมาธิออกมา พอออกมา พอไปครั้งที่สองที่สามก็ไม่มีอะไรเลยทีนี้เป็นเพราะอะไรเนาะ ก็มาพิจารณาดูว่าเหมือนกับ พวกเราท่านทั้งหลายนั่งภาวนาไป พอนั่งภาวนาไป จะไปเห็นอดีตก็ตามอนาคตก็ตามอย่าไปสนใจ ให้รับรู้แล้วก็ปล่อยวาง นะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วก็ปล่อยวาง แต่ถ้าพวกเราไปตามทีนี้ ไปตามอดีตอนาคต มันจะวุ่นวายนะ บางคนว่าอดีตเราเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้ขึ้นมา เป็นโน่นเป็นนี่ ถ้าเราไปเจอ ก็เจอจริงๆด้วยนะสถานที่ตรงนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นสมัยอดีตพอเราก็ไปเจอทีนี้ก็ติดอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหนแล้ว อนาคตก็เหมือนกันมันยังไม่มาถึงต้องทำปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุด ปัจจุบันเราเป็นอะไร เราเป็นพระเป็นโยมเราเป็นอะไรมีหน้าที่อะไรก็ทำหน้าที่ของเรานะให้ดีที่สุดแค่นั้นแหละ ไม่ต้องไปตามอดีตเราไม่ต้องไปแก้ไขเพราะ ถึงเราไปแก้ไขมันก็ไม่ได้เมื่อเราจะให้เป็นเด็กเนี่ยมันก็เป็นไม่เป็นหรอก เราให้เป็นปัจจุบันนี่แหละให้ดูปัจจุบันนี้เราเป็นอะไร มาแก้ไขกายวาจาจิตของเรานี่แหละให้ดีที่สุดเลยก็ถือว่า ใช้ได้นะ วันนี้เป็นวันสำคัญในทางพุทธศาสนาวันอัฐมี ที่เราท่านทั้งหลายมาน้อมระลึกถึงคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำไมจึงว่าเรามาระลึกถึงคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าพุทธองค์นั้นทรง มาตรัสรู้ บำเพ็ญเพียรจนได้ตรัสรู้เป็นอนุตตรสัมมาสัมพุทธโพธิญาณ ที่สั่งสอน เวนสัตว์ต่างๆเนี่ยจนได้สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้เนี่ย ก็เป็นคุณอันประโยชน์เป็นประโยชน์อย่างยิ่งทีนี้เมื่อถึงครั้งพุทธกาลนั้น พระองค์ก็ไม่สามารถที่จะ ชักนำบุคคลใดบุคคลหนึ่งให้ บรรลุเหมือนพระองค์ได้เพียงแต่มาชี้ให้เห็นว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีพวกเราก็ควรที่จะประพฤติปฏิบัติ เหมือนพวกเราท่านทั้งหลายนี่มีโอกาสได้ทำทาน ถ้าเราไปโดนกระแสขึ้นมาไปทำทำไมไปทำนู่นทำนี่ดีกว่า บางคนก็บอกไม่ต้องไปถวายพระหรอก ทำบุญทำให้ทานโรงพยาบาลดีกว่า นะอันนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่าการทำบุญนั้นมันอยู่ที่เรา นะเหมือนชาวนาเนี่ยจะรู้ว่าปลูกข้าวตรงไหนมันจะได้ผล เราจะปลูกตรงไหนมันจะดีหรือไม่ดีเนี่ยชาวนาเขาจะรู้ดี ทีนี้ก็จะดูว่า ถ้าภาคกลางเรียกว่าข้าวหนักข้าวเบาถ้าภาคอีสานเรียกว่าข้าวดอหรือข้าวงันถ้าเอาข้าวงันไปปลูกตรงข้าวดอเอาข้าวดอไปปลูกตรงข้าวงันเอาข้าวหนักไปปลูกตรงข้าวเบา เอาข้าวเบาไปปลูกตรงข้าวหนักเนี่ยมันจะไม่ได้ผล พวกเราท่านทั้งหลายเป็นพุทธศาสนิกชน รู้ดีว่าแล้วเมื่อเราทำลงไปเนี่ยมันได้ผลจริงไหม ตัวเราจะเป็นผู้รู้นะคนอื่นไม่รู้ด้วยเราไปอย่าไปตามกระแสเขาเราทำของเราปกติของเราเป็นตัวของตนเองเรารู้ดีว่าใครจะเป็นยังไงมันก็ต้องอาศัยกรรม กรรมแปลว่าการกระทำของแต่ละบุคคล เราปลูกมะม่วงก็เป็นมะม่วงปลูกมะพร้าวก็เป็นมะพร้าวไม่ใช่ปลูกมะม่วงเป็นมะพร้าวปลูกมะพร้าวเป็นมะม่วง นี่แหละ เป็นวันสำคัญที่พวกเราต้องมาน้อมระลึกถึงคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใครจะทำยังไงก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา บางคนอย่าเลย อย่าไปทำบุญกับพระเลย ควรที่จะ พระอรหันต์อยู่บ้านเราก็มีเนี่ยบางคนไปคิดอย่างนั้น ไปคิดว่าพระอรหันต์อยู่บ้านเราก็มีคือพ่อแม่เป็นพระอรหันต์เราทำบุญกับพระอรหันต์ก่อนทำไมจะต้องไปตามที่พระด้วย ทีนี้บางครั้งนี่เราก็อากาศก็จิตก็เขวทีนี้ แต่ที่จริงแล้วพุทธองค์ทรงบอกว่าพ่อแม่เปรียบเหมือนพระอรหันต์ แต่พระพ่อแม่นั้นไม่สามารถจะบอกมรรคผลนิพพานได้ เป็นอย่างนั้น ไม่เหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นักปราชญ์บัณฑิตแล้วสามารถที่จะบอกมรรคผลนิพพานได้นะ อันนั้นเป็น ให้เราได้พิจารณาว่าพ่อแม่นี่เปรียบเหมือนพระอรหันต์ของลูก แต่ไม่สามารถที่จะบอกมรรคผลนิพพานได้ ถ้าบอกมรรคผลนิพพานได้ เจ้าชายสิทธัตถะก็คงไม่ออกบวชแล้วคงจะอยู่ที่ กรุงกบิลพัส ปฏิบัติพระเจ้าสุโธธมะนะสุโธทนะได้ นะคงไม่ต้องออกบวชแต่เพราะว่าพ่อแม่เราเปรียบเสมือน พระพุทธองค์ทรงเปรียบเหมือนพระอรหันต์เฉยๆ เป็นพระอรหันต์ของลูกนะ ถ้าเราไม่เข้าใจแล้วก็เบนเบียงนะคนเบียนเบียนให้เราบอกอย่าไปวัดเลยอย่าไปทำบุญให้ทานเลยพระอรหันต์อยู่บ้านก็มีอันนั้น มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ให้พวกเราหลงทีนี้ พอหลงแล้วไม่สามารถที่ทำคุณงามความดีได้ เราก็ต้องมาทีนี้มาให้ทานรักษาศีลเพราะผู้มีศีลนั้น จะสามารถนำประโยชน์ต่อพวกเราได้ เหมือนกับถ้าเปรียบเทียบให้ฟังก็เปรียบเหมือนโจรเนี่ยนะ ถ้าโจรไปปล้นธนาคาร แล้วจะมานั่งหลับตาเหมือนพวกเรานั่งหลับตาภาวนาพุทโธพุทโธมันไม่อยู่หรอก นะเพราะว่าไม่มีศีล จิตมันก็ไม่สงบนะมันจะคิดว่าตำรวจจะมาเมื่อไหร่เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นไม่เหมือนพวกเรา เนี่ยไม่ได้เมื่อรักษาศีลแล้วศีล องค์หลวงปู่ศีลนั่นบอกว่า ปัจจุบันธรรมเนี่ยดีที่สุดเพราะปัจจุบันเนี่ยเราไม่เคยไม่ลักขโมยไม่ทำร้ายใคร ไม่ประพฤติผิดข้อไหนในศีลห้านี่นะเราบริสุทธิ์ในตรงนี้เนี่ยในขณะปัจจุบันนี้เราไม่ได้ผิด นะถือว่าศีลของเราบริสุทธิ์ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจนะ ไปอบรมเด็กนักเรียนป.4 ที่สกลนครนะเด็กเขียน คำถามมาพอเราบรรยายจบบอกว่าเอาใครมีข้อสงสัยแล้วเขียนมาเลย เด็กก็เขียนมาบอกว่า ทำบุญ ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป เขามาให้ตอบ เราก็บอกว่าเขาเขียนผิด ทำดีก็ได้ดีสิทำชั่วก็ได้ชั่ว เรามาทำแข่งกัน ไปปล้นธนาคารก็ให้บอกตำรวจมาทำวัดมาวัดก็ให้บอกตำรวจใครจะได้ดีกว่ากันนะไม่เป็นอย่างนั้น อันนั้นเป็นความคิดที่ผิด เพราะว่าทางพุทธศาสนาของเรานั้น เรียกว่าใน ธรรมจักรนะ สัมมาทิฏฐิความคิด เบื้องต้นเนี่ยดีซะก่อนความคิดที่ดีก่อน มันถึงจะดีทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ถ้าทำดีไม่ได้ดีทำชั่วไม่ได้ชั่วเนี่ยคนเราก็ผิดไปทั่วเลยทำไปได้หมดเลย นะเป็นอย่างนั้นเหมือนกับรถจักร ของรถไฟนี่แหละ ถ้าหัวรถจักรมันตกราง ลูกน้องก็ตกรางเหมือนกันนะเป็นอย่างนั้น ต้องทำความคิดของเราเนี่ยให้ตรง สัมมาทิฏฐิแปลว่าความเห็นให้ตรงทำดีได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วนะเป็นอย่างนั้นเขาเขียนผิดเฉยๆเป็นอย่างนั้น คนเรานั้น เราต้องทำดีว่า วันสำคัญในทางพุทธศาสนาเราก็ควรที่จะน้อมนำกายวาจาจิตของเราเข้ามาสู่วัด ด้วยการให้ทานด้วยการรักษาศีลด้วยการเจริญภาวนาเหมือนองค์ ท่านพ่อลีเนี่ยท่านสอนพวกเราเนี่ยเห็นไหม เป็นอย่างนั้นเราสอนมาตลอดแม้จะยากลำบากขนาดไหน องค์ท่านก็พยายามสั่งสอนพวกเราทุกเป็นลูกศิษย์ลูกหาให้ประพฤติปฏิบัติตามเนี่ยเรียกว่าบัณฑิตะนันจะเสวนาการคบนักปราชญ์บัณฑิตเนี่ยมีแต่ชักนำเราไปทางที่ดี ถ้าเราคบไม่ดีก็พาไป ในทางที่ไม่ดีแล้วนะในตัวนี้สำคัญ ก็เลยยกตัวอย่างให้พวกเราได้เห็นว่าเป็นภาพที่เห็นเลยบอกว่า มีพระราชาองค์หนึ่ง มีพระราชาองค์หนึ่งเนี่ย มีม้าคู่พระทัยของพระองค์จะออกรบ จับศึกเมื่อไหร่นี่ก็ใช้ม้าตัวนี้แหละไป ชนะข้าศึกศัตรู วันหนึ่งพระองค์ก็ไปที่โรงม้าทีนี้ พอไปเจอม้าตัวหนึ่ง เดินขากระเพกกระเพก พระองค์สงสัยเอ๊ะทำไมม้าทำไมเราจะออกศึกทำไมขามันเจ็บมันปวด มันหักหรือเปล่านะก็ถาม เอาแพทย์มา เอาใน แพทย์หลวงมาก็มาดูว่า แพทย์หลวงก็มาก็ไปตรวจไปเช็คดูว่าม้าทำไมมันเดินขากระเพกกระเพก พอไปตรวจดูแล้วบอกว่าไม่เป็นไรพระเจ้าค่ะขาก็ไม่หัก กระดูกก็ไม่แตกเอามันเป็นไรมัน เปลี่ยนคนเลี้ยงใหม่พระเจ้าค่ะมัน ทำไมคนเลี้ยงมันขากระเพก ม้ามันฉลาดมันก็นึกว่าให้ทำแบบนั้นก็เลย เดินขากระเพกกระเพกเหมือนคนเลี้ยงนะเอาคนเลี้ยงใหม่ที่ขาดีมาช้าม้ามันก็ทำปกติ นะคบคนเช่นไรย่อมเป็นเช่นนั้นนะพวกเราก็เหมือนกัน เราคบนักปราชญ์นักบัณฑิต คบคนที่ดีแล้วก็เราก็ทำตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่แหละด้วยการให้ทานด้วยการรักษาศีลด้วยการเจริญภาวนายึดมั่นในของตนเองนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีก็ขอฝากพวกเราท่านทั้งหลายไว้ว่าวันนี้เป็นวันสำคัญในทางพุทธศาสนา พวกเราก็มาให้ทานด้วยการสมาทานให้ทานสมาทานศีล ทำใจของตนเองให้สงบ ด้วย พิจารณาดูกายดูวาจาดูใจของเราให้เป็นปกติ นะพอตกตอนเย็นขึ้นมาเราอาจจะมีเวียนเทียนมีอะไรเราระลึกถึงคุณของพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ในจิตในใจ ก็ขอให้พวกเราท่านทั้งหลายจงรวมเป็นพระจิตเป็นพลังจิตว่า วันนี้พวกเราได้มีการให้ทานด้วยการสมาธิ ด้วยการทำใจให้สงบนี้แหละ ขอให้รวมเป็นพลังจิตอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แก่เปตชน มีมารดาบิดาปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้าที่สถานที่อยู่ในบริเวณแห่งนี้แหละ ท่านใดตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านใดมีความสุขแล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ท่านเหล่านั้นก็จะอนุโมทนาเป็นผลสะท้อนย้อนกลับมาสู่พวกเราท่านทั้งหลาย ให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะภละธนสารสมบัติจงทุกประการเทอญ ต่อไปรับพรจากคณะสงฆ์ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังกิปปเมวะสมิสโต สัพเพปเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา วิวัจจันตุสัพพโลงโค วิ สตุมาเตมภวัตวันตระ โย สุขีเทียงคายุโกภวะอภิวันทนาสิริสนิจ วุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอากตเวปัสนานังอักธัมมังวิชานตัง อาเกบุเทปัสนานัง ขิเนเยอนุตเร อาเกตเมปัสนานัง ลาคูปัสเมสุเข อาเกสังเกปัสนานัง ยาเขเตอนุตเร อากาสมิงดานังดาดตังอาคังปุญญังปวัตติ อาคังอโยจวันโนจา สุกิติสุขังบลัง อากาสดาจะเมทาวีอากะธัมมาสมาหิโต เดวะภูโตมนุสโสวะอาคปโตปโมดติ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพ นุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
สาธุสาธุ